มื้อนี้จิมาซ่อนอัน หอยซ่อนปูซ่อนควักเข้าว่ามีสันแต่เข้ามาซ่อนก่อนแล้ว เข้ามาซ่อนก่อนแล้วมันละอีได้บ่ได้บ่ฮู้เด้นี่ลอง มันอีได้แม่งอยู่บ่ฮู้ อีฮวกตัวนึงเนี้ยตัวนึง เข้ามาซ่อนกันเข้าว่าใดมันโละเบิ่งว่ามันใดแม่งเมี่ยง คือไปซะละ เหนียวงามงามไปซะเลยจิ โอ้ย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 ไปแล้ว เออ บอกคลิปเปิดออกก่อน เหนียวเมื่อกี้เดี๋ยวล้างก่อน เดี๋ยวมาล้างก่อน แม่งอันนี้เขาก็กินดิเออนี่ดูเขามาซ่อนเอาเหนียวนี่ นี่โตหนึ่ง แม่งอันนี้เออมีเหนียวเนี่ย มาซ่อนเอาเหนียว ได้ห้อยเดี๋ยวไปเอาะสกันมือแรง เดี๋ยวห้อยซ่องตัวเดี๋ยวเหนียวซ่องตัวเที่ยวหนึ่ง เขาว่ามีไล่วะแล้วเขามาซ่อนไปหมดแล้ว นี่ก็คอยซ่อนเอาเก็บเอาเล็กเท่าน้อยนี่แหละ ใส่ข้องก่อนที่ละข้อง ตั้งไว้น้ำนี่แหละ เดี๋ยวเพิ่งมันกินเน่า ซ่อนไปก่อน อยู่กับคาบนะ อ๋อแม่งเครียดแอปอันนี้เอาไปกินเอาจิต ทางลาวนะมัก ล้างร้อนๆก่อน ไปซะลองเครียดหน่อยนี่ ได้อยู่ เหนียว โอ๊ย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  หืบซะละ <laughs> เขียดน้อยนี่ส่วนห้องว่าเขียดแอปเนี่ยโตมันจะตะมอกนี้นี่แหละ โตมันบ่ใช่ใหญ่ เอาไปเอาซะเหนียวสิเอามีห้อยมีเขียดแอปสิเอานี่ เป็นห้อง ลาวแท้ห้องแมงแอปบ่ใช่ห้องเขียด โตมันจะซาๆนิดนึงนี่ ใส่เข้าไป เหนียว ได้เทื่อละสองสามโตสิละติ นี่เขียดแอปก็ได้ตึมละนี่ โตนมองนี้แหละมันบ่ใหญ่เลยเนอะอันนี้นะเขียดแอปนี่ ถ้าคนลาวเขาเบิ่งก็ฮู้แหละ ปูน้อยก็ได้ อันนี้ก็ปูนาปู บ่แม่นปูดำๆแข็งๆใส่เข้าไป โอ้ย คือว่าโดดไปใส่ตึมละ แม่มีอยู่ เหนียว หอย หอยก็เอาหยังก็เอา ทีละน้อยทีละน้อย ไปซ่อนเมื่อกี้หมาได้น้อยหนึ่ง นี่หอยได้ได้ปูเด้ เครื่องซ่อน อันนี้ก็แมงแอป คิดแอป แมงแอปน้อยหนึ่งได้อัน อันนี้เหล่าของห้องแมงเนียงนี่เนาะ ห้องแมงเนียง อันนี้ก็กินได้ อันนี้เป็นแมงเนียง อันนี้ห้องแมงข้าวลวก นี่ห้องแมงกับลวก <laughs> ได้มาหลายอย่าง เมี่ยงก็กินหมดแหละที่บ้านนอกนี่ อันนี้ห้องแมงไข่สลัง ที่เราไปเสื้อหมดละแมงไข่สลังนี่ แมงไข่สลังมันเป็นอะไรนี่มันไข่สลังแมงนี่มันคือแมงดาแหละตัวน้อยๆนี่พื้นมันทองมันเป็นอะไร หลังมันมีไข่ แต่มันคือแมงดาแหละนี่ แต่มันเอาไข่ไว้ทั้งหลัง นี่ห้องแมงไข่สลังอันนี้ นี่ก็กินได้ ปะโถบินนี่ก็มี อันนี้ห้องอันนี้ก็กิน อันนี้ห้องแมงข้าวสาร นี่แมงข้าวสาร อันนี้ก็กินนี่แมงข้าวสารนี่ โอ้ยมันจะบิน นี่แหละ อันนี้แมงเหนียวอันนี้ห้องเหนียวเหนียว ตัวยาวๆสิก็มีเหนียวมีหลายอย่างเลยมีหลายแนว นี่บ้านเขาห้องแมงอันอีเหนียวมุกหน้านี่ตัวสั้นนี่ มันคนละอย่างกันอันนี้เหนียวเหนียว นี่เหนียวเหนียวนี่เหนียว นี่แมงอันเหนียวมุกหน้า เหล่าของห้องเหนียวมุกหน้า ได้หมกนี้แหละ อย่ามาเอาะใส่ได้ห้อยได้ได้ปูได้ ห้อยกับปูอยู่เพ่อิสระ ห้อยกับปูแยกมันจะเต่งกัน เมื่อแรงอย่ามาเอาะใส่กัน ห้อยน่องมันจะ ตุ้ยตุ้ยตัวได้บางหน้าเต็มบรรลุบรรลิ ห้อย ปู เมื่อแรงเจ้าเอาะใส่กันเอาไปเซก่อน เอาะซะเข้าเบื่อไปมาเข้าเบื่อไปก่อน จับก็จับบริเหมือนแอบมันโดด คือน้องเป็นคนตำคือคนกำใหญ่ตำข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็คืออันข้าวสารนั่นแหละเอามาม่าเอามาเซน้ำให้มันเปื่อย เครื่องที่ตำก็มีอันหอมบัวกับมะเขือแห้งกับเกลือ
เอาแต่บรรยายคือของแน่นเหรอ
คาด คาดบ่ได้คืออันข้าวเบื่อ
ฉันชอบไปกินมัน หมกอยู่พม่า ไข่ใหญ่
ข้าวเบื่อนี่ต้องใส่
เขาเบื่อคือบ้านเฮา
อันนี้คือข้าวมาน้องข้าวเบื่อใส่หมดละ
นี่ไอตัวเนี้ย
อันนี้ไส้หมดแล้วนี่ แมงเหนียว
เออแมงไข่ลังดูเอาเบิ่งแม่
แม่งยังไงวะเนาะ
อันนี้เหนียวยาวอันนี้ห้องเหนียวยาวแล้วก็อัน
นั่นแหละแมงไข่ลัง
เหนียวนี่ห้องเหนียวมุกหน้าลาวของห้องนะ
นี่นี่แมงกับลวก
อันนี้ห้องแมงไข่สลังเนี่ยไข่มันจะอยู่ทางหลัง
นี่แมงกับลวก
ใครทางล่างอาจารย์
แมงไข่ทางหลังเนี่ยพื้นมันคือแมงบ้าเนี่ยเนี่ย อันนี้ห้องแมงไข่สลัง
แมงกับลวก
อันนี้เอาปีกมันออกแล้วคือแมงกาบรั่วนั่งมันจะแดงๆแมงเข้ารั่วแหละอันนี้คือแมงเนียง
อันนี้แหละมัน แล้วแล้วเขาเอากาบ
นี่แมงเนียง อันนี้ก็ไส้แล้วที่เอาฮื้อคือฮื้อเบิ้งนั่นแหละนี่แมงแอปเคียดแอปมันจะโตมองนี่แหละโตบ่ใหญ่นี่แมงแอป เคียดแอป ไส้สกันนี่
ว้าย
มีกระปู
เมื่อไหร่มาตรงเต็มเนี่ยเตียตุ้มแล้ว
แล้วก็มีห้อย จะมาออก
โอ
เครื่องออกนี่เครื่องออกออกเครื่องห้วยออกแมงมันนี่นะคาดใบคือข้าวเบื่อเนอะ
ฮะ พ่อเหี่ยว
นี่นี่นี่
พ่อเหี่ยว
สีไข่เลย
มะนาวมะนาวเหี่ยว
ออกเซอร์ผักซีผักอีเลิศ
มา
คาดใบก็คือปลาแดกหน่อยหนึ่ง
อืม รถรถไปใส่รถกัน ฮะ
เครื่องต่ำก็คือข้าวเบื่อ
รถอยู่ไหน
ผักบัว
หาย
มะเขือแห้งเกลือ
ปะอืม รถเจอ
เอาหม้อมาค้าง
ตา ม่วงสีตา
หมูย่างสีตา
แล้วเมื่อกี้ยังบ่เตรียมหม้อมัน
นี่ดูดิดูแมงอันนี้เขาก็มีดูดินี่
แกม แกมแม่อันแม่เอาทำหูยำเดี๋ยวแกมไปปรุงเครื่องเองเลย
เดี๋ยวหม้อ
กระจิตกำลังหน้าจิ้มหมู ปรุงเครื่องเอง ปรุงใส่ทีละนิดละนิดละนิดนะ ใส่เยอะเกินเดี๋ยวกินบ่ได้
แล้วแม่จะเอาไปเอาหม้อมาก่อนนะ
มวน
ปิดก่อน
จะ
ไม่จะเอาห้อยซะก่อน
ฮัลโหล
อ่ะโทโทโทล้านนี่ก่อน เรียบได้ก็มี
เปรี้ยวเป็นนัวไปสิ
ล้านไร
เป็นนัวในเฮือน
อันดับแรกเอาห้อยซะก่อนเพราะห้อยมันจะสุกยากนิดหนึ่ง
เป็นนัว
ป้าวรที่นั่นน่ะ
ป้าวรเฮ็ดเอาะแมงอีเหนียวเอาะเครื่องซ่อน
แมง
หนาวต้องมาหม้อเนอะขวัญเนอะลูกเนอะ เนอะ
เจ้าไหม
เป็นป้า
เจ้าไป
กินบ่ครีมกินแมงอีเหนียวบ่ กินเทกินทุกอย่างเลยครีมกับแกม
กินไปเบิ่งแป้งนัวอยู่
เป็นนัวก็อีเซอร์หม้อพี่อีเซอร์
บ่ก็เอามา
เป็นเขาเอาขนมนี่ไม่ได้มากินเป็นแบบนี้เลยมะนาว
เฮ็ดกินกลางบ้านเลย
เสียดาย
ธรรมชาติคนไล่
จาน ซื้ออันนี้มากิน
อันแมงไข่สลังกัน
นมกล้องกินได้แต่นม
แมงข้าวสารบินนี่หมด
แกมเลย
เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวป้าวอนเบิ่ง
กินวันละกล่อง
นี่แมงข้าวสารตัวนี้น้อยเอาปีกเอายังอ้อมหมด
ไหนอ่ะ
กินทุกอย่าง เป็นแมงขวางหน้า
ไปเข้ามา
เป็น
แมงอย่างเนี่ย
เอาเอาเอามะนาวเบิ่งเด้ละไทยเอาถึงหน่อยเอาเอาเบิ่งเลยครีมนี่
ไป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 
เหนียวนี่
อันนี้ยังนี่
กินอ่อน
ครีมปู
ในลูกอ่อนน่ะไม่เท่าห่วงลูก
เนี่ยเนี่ย
โดดสะเห่าสิเลย
ว่าแมงเหนียว
อุ้ย
บอกแม่มาเออวันนี้
เอา
อีกแล้วเนี่ยมันก็จะตามกันไปอีกแล้ว มีซ่า
อันนี้ขยับนะบอ
จะขยับเหรอวะ
ก็ตัวนั้นก็ยังกลับมาก็จบใหม่
แมงเนียงอันนั้นนะครับกัน
แล้วแมงนี่ดูบ
มันยางหน้าบ้านเขา
แมง
นี่นี่เนี่ยมันมีในเนี่ยอ่านเลย
ลูกแมงปอ
บ้าเดี๋ยวเอาตีนเย็บเอง
ขั้นมันโดดสะเห่าไปเขายานปิดหน้า
โตอันนั้นน่ะเป็นแมงอันเนี้ยครีมเป็นโตนี้
แค่มือมันนี่มัน
ขนาดตัวนั้นน่ะ
เป็ด
แมงอันนั้นแมงไข่สลังนั่นน่ะ
แมงไข่สลังเออเป็นแมงอันเนี้ยเป็นแมงไข่สลัง
อย่าอย่าอย่าพี่กันพี่กันถอดไข่มันหึ่งถอดไข่ แม่ถอดไข่ออก
มันเป็นห้องแมงเนียงแมงข้าวสาร
แม่ แมงตัวที่เที่ยวอ่ะมันเป็นแมงตัวนี้
ตัวอ่อนแมลงนอนตอกน้ำเต้นเป็นเลย
โอ้ยกันมีตำรานี่เนาะ
นี่ก็มีแมงไข่สลัง
ลืมละ
แมง
นี่ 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 ซีน่าพี่กันน่าจะไปคืนก่อนนะ
แมงมุมอันแมงมุมอันนี้กินได้กันเดี๋ยวเปิดหน้าเมื่อกี้นะ แมงมุมน้ำเนี่ยพอเนาะนี่กินได้เนาะ
แมงมุมตกปลา
ตัวนี้กิน
อันนี้แมงมุมตกปลา
เออแมงมุมตกป่าหรือว่าแมงมุมน้ำเออเนี่ยกินลี
อันนี้นี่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 เหนียวอันนี้นี่
เออ
นี่นี่นี่
กินหมดแหละอันนั้นน่ะ
แมงไม่ได้กินหมดแหละแมงมันนี่นะ
เหนียวอันนี้นี่
ตัวอ่อนแมลงปอหรือตัวโม่
นี่นี่ตัวอ่อนแมลงปอ
อันนี้แมงอันนี้ขั้นขั้นอันนี้
อันนี้เป็นอันนี้
แมงข้าวสาร
นี่
บ่แม่นแมงไข่สลัง แมงอันนี้แมงอันนี้
อันนี้นะแมงไข่สลัง
แมงอันนี้แมงอันนี้ นี่
อันนี้นี่เป็นแมงกับลวงนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแมงไข่สลังน่ะแต่
ไออันนี้นี่เป็นแมงอันนี้นี่แม่นบอกเอ้ยบอล นี่กันเดี๋ยวก่อนรับเอ้ยรับบุมอันนี้เป็นแมงอันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองอ่านดู ตัว
แกะปีกออกแกะปีกออกเป็นอันนี้
ตัวสีตา
เบิ่งไล่แก
แมงจิตผู้ดูจิตอ่ะพูด
จะดูหน้านี้หน่อยมีเสือ
แกนี่พอเท่า
ประเทศคือว่าพี่การน่าจะไปคืนได้แล้วดูสิเขาปรับนะมั้งเนี่ย
เรามันเอาเสื้อมาในชื่อ
กินข้าวกินเลยจกเอาแล้วให้เข้า
เอาไปคืน
ยืมเข้าโรงเรียนแล้วก็บอกคือ
โรงเรียน
ใครเขากินยังมันอยู่มันอยาก
โดนเราแน่
เอาเอาหนึ่งก่อนเอาหนึ่ง
วันละบาทนี้หนึ่งร้อย
เด้อหนาวนะ
ถ้าเป็นต้นต้นเดือนละกัน
หนาว
ลูกหลานลาย
มันจะเอาไปทิ่มก็ได้เลยพอเอาให้มันตอนนึงนี่พอหยิบไปกันไหม
หนาวเบ
เท้าได้ไหมห้าเท้าห้าเท้าห้าเท้าแค่กินบ่
กินกับข้าวไหมลูกคิมกินกับข้าวไหม
นี่อยู่กับปอน
แกมากินน่ะ
ปอน
แกเรากินยำน่ะหนาวเข้าบ่
เป็นข้าวบ่มีแล้วเด้นี่
สัตว์นำนี่อยู่หันหมดเนาะ
บุมีกับข้าวเย็นเท่านี้หนึ่งอุ่นเหรอวะบ้านอีหลีจะมี
สั่งไปไทย
มีข้าวหุง
ข้าวเหนียวดูหมด
อ๋อเขาเนี่ยจะแบ่งให้คุณน่ะ
อืม
บอกไม่ได้กินสักหน่อย
เออเธอเยี่ยวเสร็จเดียวเปียก
เพิ่นบ่ได้กิน
พ่อไปไหนลูกพ่อนาวไปไหน
ไปหายเชียงไฮ้
เอาไปเชียงไฮ้เหรอไฮ
โอ้
ก็อยู่ไอ้ตัวนี้นี่
ถ้าใส่อันตอนน้ำฮ้อนมันจะเป็นก้อนมันจะเหนียวคนที่นี่พอ
ต่อมันคือโลกสภาพเนี่ย
เมื่อนึงมันฟดแล้วก็เจียวอันพวกอันมันใส่แม่อีเหนียวพวกมันใส่
เอาผักคำโค
ใส่ผักซีจ้ะ
ก็จะสงสัยว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้
กิน
นี่มันนึงจะห่มถ้าอีเลิศบ่ได้ได้บ่
มันกับบอกไป
มันนึงพาลูกไปบ้าน
บ่ได้เอาไปส่ง
ถ้าอีเลิศเหม็นอยู่เด้
ก็เป็นไปได้แล้วแกมาเกิดแม่มา
ไง
จองไปใต้ละจอง
มาเมื่อกี้ที่จริงอยู่มาทันถึง
ถ้าบ่คนมันเขาเบื่อจะเป็นก้อน
ไปอยู่ไหนข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้ไออยู่ไหนนี่ไหมเนาะ
เป็นหนวดด้วยกัน
ไปเดี๋ยวไปให้กัน
ไปเที่ยว
โอ้โอ้เจอ
แม่เท่าให้ยังกินไหมเท่า
กันมาตัว
เขาบอกว่าผัดไอ้พวกเก่ากินแล้ว
แกมาเข้มน้องเล่นไป
ทำได้คือแป้งนัว
แกมนี่ไว้เพื่อประกอบนะคั่วใส่สินส้มเออแม่ไปคั่วก็ได้แม่คันอยู่
เอาไปนี่กัน
ใครกันอยู่
คือเปาะนะนี่เนาะ
จะใส่เธอดูหรือผักนะใส่ขั้นตอนสุดท้าย
บ่ยูอินเหรอ
แม่มันหนาพี่อ่ะเปิดหน้าที่
มะนาวใส่อันนี้
ใส่เกลือไปเลย
การไปเปิด
มะนาวนะ
ปล่อยมันฟดขั้นยันห้อยบ่สุกเถื่อ
โลกของแมลง
อร่อยบ่
เอาละท่องคนดูท่องมะนาว
อยู่ไหน
เบิ่งบุญเบิ่งเลยละบุญ
ตาเอ๋
เอาให้เด็กๆปรุงเองละ ให้เด็กน้อยปรุงอันนี้
เด็กน้อยให้ย่างกิน
ถ้วยน้องแก้มจิ๊บแบงค์แก้มถ้วยหนึ่งแก้ม
มาแก้มมาปรุงนี่มาแก้มมาปรุงเราจิ้มมา
ปรุงจากแรกก็ต้องใส่ไข่มันแหละที่อยู่
เมี่ยงก่อครีม
ข้ามาแต่ง
จิตแบงเอาถ้วยอันอ้อให้แก้มเด้ มาปรุงอยู่พี่แม่
วิสิ ตัวเป็น แมงที่ตัวใหญ่ ที่สุด ในโลก
บ้านนาลี มันอุ่นอันเขาเย็นนั่นสิ
หนึ่งชนิดหนึ่ง เด็กเด็ก
ห้ามทายมาพี่
เห็น
โอ้ยขันกว่ามันจะแห้งเขาเบื่อมันเยื่อยตัวนี้ก่อน
เอามาพี่
ว่ามันยีเดือด
แก้ม
ตาเอ๋
ปรุงเลยปรุงเลย
หนาวข้างหนาวเนาะ
รองเท้าพี่กันอยู่ไหน
มันไม่เยอะบ่ต้องน้ำมัน
มายืมรองเท้าก็พอแล้วกัน
เออเดี๋ยวขันมาเผ็ดซีเกมเผ็ดน่ะ
เอ้ยวันสิมาไหม
ใส่ผิดอัน
นาวอันนี้ของไอ้แกมเด้บันไดใจกินตอน
ใส่ไอ้แก้ม
อ่าเบิ่งวิธีอัน ครีมปรุงอาหาร
มาตรงเลย
ครีมอธิบายน้ำใส่อย่างสมะนาวไม่รู้
มะนาวใส่แล้ว
ว้าวส้มแท้ส้มหวาน
แล้วก็ใส่น้ำตาลเออน้ำตาล
อ๋อ น้ำตาลเนี่ยเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลคือกระปุกลอยแห่
แม่กลัวคนใหม่
แย่
ลูกกระบวน
กิน
จบ
แต่ไม่อยากกินเท่านั้นหรอกมันเปรี้ยว แถมยังทำไปเรื่อยแถมยังเล่นแก๊สคนอื่น ใครบอกมาแกล้งทีมก่อนล่ะ แต่ว่าก่อนพี่คิมทำหนังสือ
ลากาขุน
ถูกยืดนี่ บอหน้าของพี่แกม ทีม
คือส้มๆนัวๆเค็มหายาก
บอหอยตัว ของที่โดนยืดเป็นผีญี่ปุ่นเออผีฝรั่ง
เขาเกือบอิ่มกันแล้วเขากินกับอันนี้ แคบหมูนาลีมืดลึง ยุ่มยำยุ่ม
เอาเอ้ย
ซิมก่อน
นาวไปยัง ไปฮับหัน
นาวไปไหน
บ่ปากบ่เบายัง
<laughs> อย่าเข้ารูกินติ นาว
นาว นาวให้แม่มา
เอาแม่งนี่ใส่สัก
มะนาวก็กินอ่ะ
เต้นครีมบ่ว่านน่ะ
เทียบจานเละเด้
บอว่าแหละ
กะห้อยสุกแล้วคนได้แม่มันกินติดก้น
ทายไปเลยเดี๋ยวความจำเต็มเต็ม
ติ แม่เลย
เปลือกห้อยออก
ครับไต
พี่รู้
โลซะเลยความความจำอีกเต็ม ใส่แม่นั้นลงไป
เอาลงไปลงไปลงไป
อุ้ย มันบ่ตายเถอะ
เดี๋ยวเห็นน่ะนำจังไร
ขึ้นมาคือเก่าก็บอกจะป้นมันเอาไปอ่ะ
นางกินคนเดียว นางปิ้งคนเดียว
นี่ไข่ปูนี่ มันมัน ไข่ปูเรื่องเรื่อง
แอนนางกินคนเดียวก็บอกอย่างเงี้ย
ตักขึ้นมาบ่
น้ำน้ำอุ๊ยอร่อยจังเลย
ว่าตักอันอื่นนะ
อืมปูไข่
ตักแมงมันขึ้นไหนน้ำกินไปล่มนั่นเลยลูก
เอ อ แมงเหนียว
แมง
แมงหอยเขียดแอบ
ขอ อ๋อนี่เขาได้
เออ
บ่ต้องลิ้นบ่ต้องลิ้น
น้ำกินแล้วได้น้ำ
จีซ่า
ใส่ได้ใส่มันเค็มแล้ว
แค่กินเค็มหอ
เออ
เค็มบ่เค็มไม่กินเค็มบ่ส้ม
อันนั้นก็น้ำตาลใส่ผักบวง
เลยบอลแบบประเดกเลย บ่แล้วบ่ได้ละประเดก
บ้าน
เค็ม
แม่บอก
หน่อยหนึ่ง ประมาณน้ำตาล
แมง ตัวไหน
มาแม่
สู่ละก้าห้อยเนาะ
เบิ่งฟ้า
อ๋อเบิ่งกัน ปลาแดกกะจิหมดแล้วปลาแดกบ่มีแล้ว กินมันโพด ใส่ปลาแดก
แบกตัวไหนดำน้ำได้
ใส่ตัวต่างๆพอแหละ ใจแหละปลาแดกกัน
นี่นะช่วย
เนี่ยจะ
ผักอีเลิศโอ้ย อีเลิศซ่า
ไปกวนเอื้อย
บ่คนมันเข้าเบื่อมันจะติดก้นเนาะ
บางคนมันเข้าเบื่อติดก้นหม้อเนี่ยอันเข้าเบื่อเขาใส่มันจะเฮ็ดให้น้ำเป็นอลูนน้ำข้น
แมงตัวไหน ที่เป็น เสื้อ
สิบ
ลาย วัน
เจ้าสิบเนี่ยสิบนิ้วตัวนึง
มาเจอเหนียวนะ
แมงตัวไหน ที่
เวลาขับรถไกลนะบางเจ้าอันมะนาวหอม
เหนียว
เอา มันได้จระเข้ บ่ได้เอามา
ฮอนเด้อ
ใต้น้ำ และ
อืมครบตุบเลย แซ่บ บ่แท้บ่ว่าบ่ซั่นได้กินเลยนี่บ่ค่อยมี
ถ้าวันนี้บ่มีนะอีไปข้อฮือบ้านพังมีแด
บ่มี บ่มี พอกันละ
บ้านห้างจระเข้
แอปเข้ากันวะ
กินเหนียวกำลังอีหมด
แอปเข้าเนี่ย ตัง เข้าให้มัน
นอนกินข้าวนำกันกินเอาะเหนียวกินไหมคั่น ข้าวจำสิ
นี่เหนียวน้อย
เหนียวใหญ่
ติ้ว อันนี้เหนียวน้อย
อันนี้เหนียวใหญ่
นี่ป่า
ผู้น้อยกินเหนียวน้อย
นี่ป่าน้ำห้วย
อันนี้ผู้ไปซ่อนกินเหนียวใหญ่
นี่ต้มป่าห้วย
อืม แซ่บ
ไปซ่อนแปลว่าไปเก็บนี่ไปเก็บนี่
หมอ
ชิมไหมคะ
ไปซ่อนแปลว่าคนไปเก็บ
จับแสบ อืมจุ๋มห้อย
แมงเนียง กินห้อยหน่อย
แมงมีแมงอะไรลึกวะน่ะ
อืม
ห้อยตุ้ยตุ้ย แกงผักซีเสียดมือใส่นะ
มีไก่ด้วย
ยังเหลืออยู่เก็บแกงบักหลายๆ อันนี้ก็เฮ็ดต้มปลา ข้าวมงคล
แซ่บ เป็นปีแล้วบ่ได้กิน
นี่แม่
ต้มปลา
คนละกระมัง